วันนี้โคราชเดือดลุกเป็นไฟอีกครั้ง การฝึกซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของกองทัพอากาศไทยได้เปิดฉากขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ท้องฟ้าเหนือลานบินโคราชเต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่ชั้นนำ ทั้ง JAS-39 Gripen F-16 Fighting Falcon และ F-5 ที่ถูกส่งขึ้นพร้อมภารกิจยิงอาวุธจริงเต็มรูปแบบ งานนี้กองทัพไทยแสดงศักยภาพแบบจัดหนักจัดเต็ม จนทำให้ทั้งเอเชียต้องจับตามอง เสียงเครื่องยนต์ของ JAS-39 Gripen กรีดฟ้าอย่างดุดันพร้อมติดตั้งระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GBU-12 ที่มีความแม่นยำสูงสุดสามารถเจาะเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในระยะไกล กองทัพไทยได้โชว์การทิ้งระเบิดใส่เป้าจำลองกลางพื้นที่ฝึก ซัดลงเป้าอย่างแม่นยำจนเกิดควันไฟพวยพุ่งทั่วท้องฟ้า ตามมาด้วย F-16 Fighting Falcon ที่จัดเต็มด้วยขีปนาวุธ AGM-65 Maverick ขีปนาวุธอัจฉริยะที่สามารถล็อกเป้าและทำลายเป้าหมายได้ทันที การซ้อมยิงครั้งนี้เป้าจำลองทั้งหลายถูกบดขยี้จนเละไม่เหลือชิ้นดี F5 เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าของกองทัพไทยก็ไม่ยอมแพ้ แม้จะมีอายุมากแต่ยังคงความแข็งแกร่งและพร้อมรบ กองทัพได้ปรับปรุงสมรรถนะใหม่ติดตั้งระบบนำร่องทันสมัยและอาวุธครบครัน ทำให้ในการฝึกซ้อมรอบนี้ F5 ได้โชว์พลังอย่างเต็มที่ยิงถล่มเป้าจำลองจนกลายเป็นภาพที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ชมและสื่อมวลชน การฝึกซ้อมครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงพลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังนานาชาติว่า ไทยมีศักยภาพในการป้องกันประเทศและพร้อมตอบโต้ทุกสถานการณ์ ทั้งการใช้ JAS-39 Gripen ที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนร่วมกับ F-16 ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก และ F-5 ที่ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม คือการผสมผสานที่ลงตัวและสร้างพลังทางอากาศที่แข็งแกร่ง ภาพการทิ้งระเบิด GBU-12 ที่พุ่งลงสู่เป้าอย่างแม่นยำทำให้ทุกสายตาต้องทึ่งกับความสามารถของนักบินไทยที่ฝึกซ้อมมาอย่างหนัก ความผิดพลาดเป็นศูนย์และการโจมตีสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำไม่แพ้ชาติใดในโลก ขณะที่ AGM-65 Maverick ของ F-16 ก็ได้โชว์การล็อกเป้าหมายอย่างรวดเร็ว และทำลายเป้าในพริบตาเดียวทำให้เกิดแรงระเบิดสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วพื้นที่ เสียงคำรามของเครื่องบินทั้ง 3 รุ่นประสานกัน กลายเป็นการแสดงแสนยานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปี ผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่เข้าร่วมชมต่างบันทึกภาพและรายงานไปทั่วโลกว่า นี่คือก้าวใหม่ของกองทัพอากาศไทย ที่พร้อมยืนเคียงข้างประเทศชั้นนำในเอเชียด้านการป้องกันและการรบทางอากาศ เบื้องหลังความสำเร็จนี้มาจากการฝึกซ้อมที่ต่อเนื่องและการลงทุนในการปรับปรุงเทคโนโลยีทางทหารอย่างจริงจัง ไทยไม่ได้เพียงแค่ครอบครองอาวุธล้ำสมัย แต่ยังสามารถใช้งานได้อย่างเชี่ยวชาญ ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการรบยุคใหม่ นักบินไทยทุกนายต้องผ่านการคัดกรองและฝึกฝนที่เข้มงวด เพื่อให้สามารถควบคุมอาวุธทุกชนิดได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการระหว่างกองกำลังทางอากาศและภาคพื้นดิน ระบบเรดาร์การสื่อสารและการควบคุมการยิงทำงานประสานกันอย่างไร้ที่ติ จนทำให้การโจมตีครั้งนี้สมบูรณ์แบบและเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนชาวไทย ว่าประเทศของเรามีการป้องกันที่แข็งแกร่งและพร้อมรับมือทุกภัยคุกคาม บรรยากาศที่โคราชวันนี้จึงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงฮือฮา ไม่เพียงแต่จากผู้ที่อยู่ในพื้นที่ แต่ยังสะท้อนออกไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชีย ว่ากองทัพอากาศไทยกำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของภูมิภาค การแสดงแสนยานุภาพด้วย JAS-39 F-16 และ F-5 พร้อมอาวุธร้ายแรงอย่าง GBU-12 และ AGM-65 คือภาพที่สะท้อนถึงพลังความพร้อมและความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องอธิปไตยและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทั่วประเทศ นี่คืออีกก้าวที่ทำให้ทั้งโลกต้องจับตามอง และทั้งเอเชียต้องยอมรับในพลังทางอากาศของไทยที่แท้จริง นี่คือการประกาศชัดเจนว่าท้องฟ้าโคราชไม่เพียงแค่ลุกเป็นไฟ แต่ยังสว่างไสวด้วยพลังของกองทัพไทย ที่พร้อมจะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งในเวทีโลก